สวัสดีครับ โควิด สิบเก้า เริ่มระบาดในประเทศจีนที่มณฑลอู่ฮั่น และก็ลามไปประเทศอื่นๆ ระบาดเข้ามาที่ไทย เพราะไทยเรามีนักท่องเที่ยวที่มาจากจีนเป็นส่วนใหญ่ จึงเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาที่ไทยต้องรับผลกระทบจากโรคร้ายนี้ ไทยจึงครองอันดับสอง อันดับสองของผู้ป่วยที่มากที่สุดในโลก ครองอันดับสองอยู่นานวัน จนเป็นที่วิตกกังวลของใครต่อใครหลายคน โดยเฉพาะ ไอ้พวกที่คอยจะโจมตีให้ร้ายต่อทางการไทย ก็จะใคร ก็ฝ่ายค้านในประเทศไทยของเราเอง ที่คนพวกนี้ไม่เคยมีสำนึกรักในความเป็นไทย มือไม่พายเอาเท้าราน้ำเสียอย่างนั้น ในขณะที่ทางการไทยเร่งรีบหาวิธีป้องกัน ทำกันอย่างเต็มที่ พยายามหาวิธีรวมทั้งปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการที่จะรับมือกับโรคร้ายนี้ ฝ่ายค้านเขาทำอะไร แทนที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะป้องกันการระบาดของโรค ฝ่ายค้านเขา เขาทำได้แต่เพียงเป่าประกาศว่าตายแน่ ตายแน่แน่ ตายแน่ประเทศไทย นั่นคือ นั่นคือคอยแต่จะซ้ำเติมสถานการณ์ให้มันเลวร้ายลง นั่นคือการซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงกว่าเดิมให้ได้ คือมันทำกันทุกวิถีทางที่ให้รัฐบาลสั่นคลอนให้ได้ เมื่ออันดับสองร่วง ประเทศไทยที่ครองประเทศอันดับสองของโรคระบาดนี้มานานหลายวัน มันค่อยๆร่วงลง ร่วงลงไปอยู่อันดับสอง สาม สี่ เรื่อยๆ กลายมาเป็นสิงคโปร์ กลายมาเป็นญี่ปุ่นขึ้นมาแทน แล้วเมื่อมาถึงตอนนี้ มันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเป็นยุโรป เปลี่ยนไปเป็นตะวันออกกลาง และก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์กว่าไทยเรามาก จนทำให้ไทยเรานั้นตกชาร์ต ตกชั้นจากผู้ป่วยโรคร้ายที่อยู่อันดับสอง มันบ่งบอกอะไร การตกชาร์ต ตกชั้นตามหน้าบอร์ดของประเทศผู้ป่วยมากที่สุดในอันดับแรกๆ ไทยเรานั้นตกไปอยู่แทบจะท้ายสุดของตาราง มันบ่งบอกอะไร มันบ่งบอกว่าไทยเรานั้นสามารถบริหารจัดการกับโรคร้ายนี้ได้อย่างที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก ไทยเราบริหารจัดการได้เหนือกว่าประเทศฝรั่งมังค่าใดๆทั้งหลายทั้งปวง และเป็นที่ประจักษ์ที่ทั่วโลกเขาต่างรับรู้ แต่ก็น่าเสียดาย น่าเสียดายที่คนไทยบางจำพวกมันไม่พึงพอใจ คอยหาช่อง คอยหารูที่จะสอดแทรก งัดแงะเอาไว้ได้ คืออยากเห็นประเทศไทยหายนะให้ได้ว่างั้นเถอะครับ จึงอย่าหวัง ลุงจึงบอกว่าอย่าหวัง อย่าคาดหวังว่าคนจำพวกนี้ คนพวกนี้จะต้องการความเจริญมาสู่ประเทศชาติของตนเอง อย่าหวังว่าคนจำพวกนี้ต้องการความเจริญของชาติบ้านเมือง เหนือผลประโยชน์ส่วนตัวของตนเอง คนพวกนี้ คนจำพวกนี้มันไม่ได้มีเป้าหมาย ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อความเจริญของชาติบ้านเมืองครับ ก็ดูกัน ดูกันเอาเองสิครับว่า ไทยเรานั้นบริหารจัดการได้ดีกว่าฝรั่งชาติใดๆ พวกนี้ยอมรับไหม มันยังหาเรื่องโจมตีให้รายได้ทุกวัน เป็นคนดี คนดีเขาทำกันอย่างไร ถ้าเป็นคนดี คนดีเขาทำเช่นใดต่อกรณีนี้ ลุงเชื่อว่าทั้งโลก ทั่วทั้งโลกเขาสอนเขาสั่งกันว่า ให้ชื่นชมคนดี คนที่ทำงานได้ประสบผลสำเร็จ และต้องร่วมไม้ร่วมมือส่งเสริมให้มันดียิ่งขึ้น แต่คนพวกนี้ไม่ทำ คนพวกนี้ไม่ทำเช่นนั้น คนพวกนี้ไม่ทำดังเช่นที่คนทั่วโลกเขาทำกัน แฉเขาแฉอะไรกัน มนุษย์เรานั้นชอบมาก อยากเห็นมากเรื่องการแฉเรื่องการสาวไส้ ใครบอกว่าจะแฉ มนุษย์เราก็เชื่อเลยว่ามันเป็นความจริง ทั้งๆที่เขายังไม่ได้แฉ นั่นเพราะ เพราะว่ามนุษย์นั้นต้องการความเป็นธรรม ต้องการความยุติธรรมให้กับส่วนรวม ให้กับสังคม นี่แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่คนชั่วคนเลวบางจำพวก มันจึงอาศัย อาศัยความมีเมตตาของมนุษย์ที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมาทำมาหากิน มาหลอกลวงเพื่อจะก่อให้เกิดความหวาดระแวงกันของสังคม เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของตนเอง ดูอย่างน้องแหม่มโพธิ์ดำสิครับ แค่เกริ่นว่าจะแฉ แค่เกริ่นว่าจะแฉ ยังไม่ทันแฉ แต่เพียงฉายภาพแรกออกมา ก็ทำเอาเป็นที่ฮือฮาของสังคม ทำไม ทำไมภาพที่แวดล้อมที่ปรากฏออกมานั้น มันเป็นแวดล้อมของตัวเองทั้งนั้น ลองคิดดูสิครับว่า หากแฉกันจริงๆ เราจะไม่เห็นน้องแหม่มเปลือยกายล่อนจ้อนเหรือ เราจะไม่เห็นน้องแหม่มเปลือยกายอยู่ท่ามกลางแวดล้อมสีส้มสีแดงหรือ ยอมรับความจริงเถอะครับว่า คนไทยเรานั้นมีความรู้มีความสามารถไม่แพ้ชนชาติใดๆในโลกนี้ ชื่นชมและภาคภูมิใจในความเป็นไทยบ้างเถอะครับ โดยเฉพาะเรื่องโรคร้ายนี้ ยอมรับความจริงเถอะครับว่า คนไทยนั้นเหนือกว่าฝรั่งชาติใดๆในโลกนี้ ไทยเราบริหารจัดการดีกว่าฝรั่งชาติไหนๆจริงอยู่จริงอยู่ที่ความจริงเรื่องนี้มันจะทิ่มแทงหัวใจคนไทยบางจำพวก ก็จำพวกที่นิยมฝรั่งจนไม่ลืมหูลืมตา เพราะมันถูกสั่งถูกสอนถูกหลอกลวงว่าฝรั่งนั้นเก่งกว่าคนไทย จนยกใจไปให้เป็นของฝรั่ง กลายเป็นทาสฝรั่ง มันจึงเป็นธรรมดาที่คนพวกนี้มันจะยอมรับไม่ได้ ต้องทำทุกอย่างต้องทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ไทยนั้นย่ำแย่ให้ได้ ความร่วมไม้ร่วมมือนั้นหรือความหวังดีต่อชาติบ้านเมืองนั้นหรือ จึงไม่ต้องไปหวัง ไม่ต้องไปหาจากคนจำพวกนี้ มันหาไม่ได้ครับ สวัสดีครับ